เราไปช่วยเหลือชาวนากับรัฐบาลมาจน เรียกว่าล้มเกือบละลายแล้ว เราไม่อยากที่จะทำแบบเดิม คือทำเพื่อหาตังค์ หาความร่ำรวย แล้วสุดท้ายก็ ค่อยเอาเงินที่ได้นั้นไปช่วยเหลือคน มันเป็นไปได้ไหมที่ ในเมื่อเราทำธุรกิจโรงสีเนี่ยเกี่ยวพันกับชาวนาอยู่แล้วเนี่ย ช่วยเหลือชาวนาตั้งแต่ต้นเลยเป็นไปได้ไหมโรงสีข้าวตามศาสตร์พระราชา จะต้องไม่สีข้าวอย่างเดียว จะต้องเป็นหน้าที่คนกลางในการรวบรวมของกินในการรวบรวมของใช้มาแบ่งปันให้คนที่มาอยู่ในวงจรของทำธุรกิจ คนที่อยู่ในเครือข่ายของทำธุรกิจด้วยเฮ้ยมันไม่ใช่เป็นธุรกิจที่ เจ้าของคนเดียวเอาเงินส่วนตัวลงไปทำเพื่อสังคมนะแต่มันจะเป็นธุรกิจที่สังคมนั่นแหละลงขันร่วมกันเป็นเจ้าของธุรกิจนี้ร่วมกันแล้วก็ไปขับเคลื่อนเพื่อสังคม วิธีการ ลงขันทำธุรกิจเนี่ยก็เหมือนการทำบุญนั่นแหละเพื่อให้เอาเงินนั้นเนี่ยไปทำประโยชน์ให้กับสังคมไปส่งเสริมให้ชาวนาปลูกข้าวธรรมชาติไม่ใช้สารพิษสารเคมีแล้ววนกลับมาให้คนกินได้กินในราคาที่เป็นธรรม ถ้าใครอยากที่จะมาทำความฝันอันเนี้ย ให้สำเร็จร่วมกันเนี่ยก็เชิญเนี่ยมาร่วมทำบุญมาร่วมลงขันทำธุรกิจร่วมกันได้